สวัสดีค่ะทุกคนพบกับ PB cactus Channel นะคะ วันนี้นะคะปาก็จะมาทำการ แยกต้นสวยๆของแอสโตออกไปนะคะ เมื่อเราเพาะเมล็ดมานะคะ อันนี้ไซส์ประมาณปีหนึ่งได้นะคะ ก็มันก็จะโตเบียดกันจนล้นเป็นภูเขาแบบนี้นะคะ แล้วก็มันจะมีทั้งต้นที่สวยต้นไม่สวยนะคะ อยู่ปนๆกันเลย แบบนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาคัดต้นที่เป็นขาวๆต้นซุปเปอร์ก็คือแบบเป็นลายๆขาวๆขาวๆแบบนี้นะคะ หรือว่าต้นที่มีหน้ายับๆหรือพวกกิโกะอย่างเงี้ยออกก่อนนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะแต่ถ้าเรามีเวลาเราสามารถแยกได้ทั้ง pot เลยนะ แต่ถ้าปกติปาก็จะแยกต้นสวยออกก่อน ขั้นตอนแรกนะคะ เราทำการดึงถอนออกมาแบบนี้เลยนะคะ ต้นสวยๆออกมาแบบนี้เลย ถอนไปเรื่อยๆนะคะ แบบถ้าเล็กอย่างเงี้ยก็ได้อยู่นะ เล็กประมาณครึ่งเซนขึ้นไปอย่างเงี้ยได้ค่ะ แต่ถ้าเล็กกว่านี้ก็แนะนำให้อยู่ใน pot ก่อน แล้วก็พอใหญ่ค่อยถอนนะคะ pot นี้ก็จะเป็นพวกซุปเปอร์เต่าอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ เดี๋ยวเราถอนออกมาก่อนนะคะ จะทำเป็นสั้นๆให้ดูนะคะ พอเราถอนสมมติว่าเราถอนเสร็จแล้วนะ ได้หน้าตาประมาณนี้นะคะ เราจะทำการตัดนะคะ ตัดรากนะคะ เพื่อให้เขา เรานำไปชำมันจะชำง่ายนะคะ ตัดแบบนี้นะคะ ให้เหลือประมาณ ครึ่งเซนหรือว่ากุดเลยก็ได้นะคะ เราจะตัดรากก่อนนะ ตัดแล้วพักไว้สักวันหนึ่งก็ได้ค่ะ แล้วก็ชำหรือว่าใครจะชำเลยก็ได้นะ มันไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ เพราะว่าจริงๆอ่ะรากเขาสั้นมากบางอันเราถอนขึ้นมารากก็เกือบจะกุดเลยนะคะ เพราะว่าต้นเขายังเล็กอยู่บางอันนะคะ เมื่อเราตัดรากเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้หน้าตาประมาณแบบนี้ อันนี้ปาทำไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วแหละ ก็ประมาณนี้นะคะ อันนี้คือต้นสวยที่เราคัดมาเนาะ อันเนี้ยสมมติว่าปาตัดรากเมื่อคืนใช่ปะคะ วันนี้ตอนประมาณสายๆก็จะปลูกก็คือทิ้งไว้ประมาณ 20 ชั่วโมง 12 ชั่วโมงถึง 20 ชั่วโมงอย่างเงี้ย ได้หรือว่าใครจะทิ้งไว้ 2 วันก็ได้ นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาทำการชำแบบว่าในพอร์ตอีกทีนึงนะคะ จริงๆอ่ะใครจะปลูกเดี่ยวเลยก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าปลูกเดี่ยวกระถางก็ควรจะประมาณแค่2นิ้วนะใหญ่ๆกว่านี้ค่ะ หรือว่าจะปลูกกระถางหนึ่ง3ต้นก็ได้แบบว่า เรียงไปแบบนี้ได้นะคะ ปลูกแบบนี้ได้ หรือว่าปลูกแยกกันก็ได้ค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ ก็จะเป็นการจิ้มในพอตนะคะ ปาจะใช้อุปกรณ์นำทางนะคะ เป็นตัวตะเกียบอันนี้ ใครใช้ด้ามพู่กัน ใช้ forceps ใช้อะไรก็ได้ที่แหลมๆนะคะ ได้หมดเลย เวลาเราชำนะคะ ก็ จะจิ้มลงไปแบบนี้ แล้วก็ขึ้นมาแล้วก็เอา ต้นกดลงไปนะคะ อย่างนี้นะคะ กดลงไปเลย แบบนี้ค่ะ พอตหนึ่ง ก็ชำห่างๆกันหน่อยนะคะ แบบเว้นช่องไฟนิดนึง แต่ว่าบางต้นเขาโตช้าโตเร็วมันไม่เท่ากันอยู่แล้ว ถ้าสมมติว่ามันเริ่มเบียดกันอะเราก็จะทำการ ถอนออกมาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็แยกเดี่ยว คราวนี้จะเป็นการแยกเดี่ยวแล้วนะคะ บางคนน่ะไม่กล้าที่จะจิ้มเขาลงไปแรงๆนะคะ เพราะว่าบางคนน่ะกลัวว่าแบบตรงโคน ตรงเนี้ย บางคนกลัวโคนน่ะเขาจะหัก แต่จริงๆอ่ะมันจะไม่หักนะคะ ปาจะให้ดูภาพข้างมุมข้างๆนะคะ อย่างนี้ จิ้มลงไปนะคะ แล้วก็วางลงไปอย่างนี้ เอาตะเกียบจิ้มลงไป แล้วก็เอาต้นไม้ลง เอาตะเกียบจิ้มลงไปนะคะ แล้วก็เอาต้นไม้ลงแบบนี้ค่ะ พอเราชำเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะคะ เราสามารถโชยน้ำนิดนึงได้นะคะ แล้วก็ปาจะแนะนำว่าให้ไว้ใต้สแลน 50 ก่อน สมมุติว่าถ้าโรงเรือนเราใส่สแลน 50% อยู่แล้วนะคะ เราก็ พรางสักอีกชั้นหนึ่งนะคะ ก็ได้ อันนี้จะดีกว่าเพราะว่าเขายังไม่มีรากเดี๋ยวจะพาไปดูค่ะว่าลักษณะหน้าตาเป็นยังไงค่ะ อย่างโรงเรือนของปาค่ะ จริงๆก็จะมีสแลนอยู่ด้านบนอยู่แล้วเนอะ 50% แต่ว่าตรงเนี้ยจะเป็นโซนที่ไว้เพาะเมล็ดนะคะ หรือว่าไว้ไม้ที่เราจิ้มพอตใหม่ๆนะคะ อย่างนี้ปาก็จะใส่สแลนอีกชั้นหนึ่งสแลนบางสุดนะคะ เพื่อให้เขาแบบปรับตัวก่อน แล้วพอปรับตัวสัก 2-3 อาทิตย์พอรากเขาออกอ่ะเราก็ถึงจะเอาเขาไปไว้แบบสแลน 50 ปกตินะคะ พอได้แบบนี้มานะคะ ที่เราชำกันเมื่อกี้นะคะปาก็ทำการรดน้ำแบบโชยๆนิดนึงนะคะ เพื่อให้ดินเขาแบบไม่เลอะนะคะ แล้วก็ให้เขาเซตตัวนิดนึงค่ะ ซึ่งเมื่อระยะเวลาผ่านไปนะคะ เขาโตขึ้นเนี่ยเขาก็จะเบียดกันแบบนี้นะคะ สมมติว่าแบบพอตที่เราชำไว้เมื่อกี้เนาะผ่านไปสักแบบ 6 เดือน 8 เดือนเงี้ยมันก็จะได้แบบนี้ แต่แล้วแต่บางต้นโตช้าโตเร็วนะคะพอได้แบบนี้เราก็จะมาทำการแยกเขาอีกทีนึงนะคะ ครั้งนี้เราก็จะทำการแยกเดี่ยวแล้ว จริงๆเราแยกได้ตั้งนานแล้วนะ สังเกตดิเขาเบียดแบบเบียดมากแล้วนะคะ บางต้นเนี่ยถ้าเบียดมากๆอ่ะอาจจะทำให้ต้นเขาอ่ะเกิดอาการแบบเบี้ยวได้นะคะ อย่างเงี้ยเดี๋ยวเราจะมาแยกกันค่ะ เดี๋ยวพาไปดูวิธีอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าต้นใหญ่แบบนี้เราจะทำยังไงต่อไปค่ะ แบบนี้นะคะ เราจะทำการถอนเขาออกมานะคะ ถอนแบบนี้นะคะ รากเขาเยอะนะคะ สังเกต พอรากเขาแบบนี้ปุ๊บ เราก็จะทำการตัดรากเขาให้กุดนิดหน่อยนะคะ เพื่อที่รากใหม่อ่ะ มันจะได้ออกไว แล้วก็รากใหม่เนี่ยก็จะดีกว่ารากเดิมนะคะ เราจะตัดไปเลยนะคะ เล็มๆรากฝอยๆออกไปก็ได้ค่ะ หรือบางคนจะไม่ตัดก็ได้ แต่ว่าแนะนำว่าให้ตัดดีกว่า เพราะว่ามันจะปลูกง่ายด้วยนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ทิ้งไว้นะคะ ประมาณวัน 1-2 วันนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปปลูกกันค่ะ พอระยะเวลาผ่านไปแล้วนะคะ อันนี้ที่เราตัดรากไว้นะ เราก็จะมาทำการปลูกกันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ต้องดูขนาดกระถางก่อนนะคะ ถ้าหัวประมาณนี้นะคะ เราก็จะใส่ไปในนี้นะคะ ขนาดกระถางเนี่ยมันก็จะประมาณ 2.5 นิ้วนะคะ อันนี้ถือว่าพอดีนะ คือเส้นรอบวงของเขาอะเหลือประมาณ 1 นิ้วค่ะ ถือว่าโอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะทำการปลูกนะคะ ปลูกก็เหมือนทั่วไปเลยนะคะ ปลูกเลยค่ะ ใส่ดินลงไปนะคะ แนะนำให้เป็นดินกระบองเพชรนะคะ แล้วก็ต้นไม้เราเนี่ยตัดรากสั้นแล้วนะคะ มันจะวางลงไปง่ายมากนะคะ พอเราใส่ดินเสร็จนะคะ เราสามารถวางเขาลงไปได้เลยค่ะ พอวางไปแบบนี้นะคะ เราทำการโรยหินโรยหน้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นดินญี่ปุ่นนะคะ หินโรยอย่างอื่นก็ได้นะคะ หินกรวดหินอะไรได้หมดเลยนะคะ แต่ถ้าเป็นหินตู้ปลาหินกรวดอย่างเงี้ย แนะนำให้ล้างก่อนใช้นะคะ เพราะว่าเขาจะมีคราบสกปรกนิดหน่อยนะคะ พอเราปลูกได้แบบนี้นะคะ ก็เป็นอันเสร็จสมบูรณ์นะคะ เราก็จัดทรงต้นให้ตรงแล้วก็สวยงามนะคะ ประมาณนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ พอเสร็จแล้วนะคะ เราสามารถเอาออกไปไว้ใต้สแลน50ก่อนได้นะคะ พอเสร็จปุ๊บเนี่ย พอรากเขาเริ่มออกประมาณ 2 อาทิตย์เนี่ย เราก็ย้ายไปไว้รวมกับต้นอื่นได้เลยค่ะ หลังจากนี้อีก 2-3 วันค่อยรดน้ำนะคะ วิธีการแยกพอตจากไม้เพาะเมล็ดนะคะ มา step หนึ่งจิ้มรวมกัน พอจิ้มรวมกันเสร็จ เราก็ทำการพอมันล้นเราก็ทำการแยกเดี่ยวนะคะ อันนี้ก็จบลงไปแล้วนะคะปาจะบอกว่าวิธีที่ปาสอนไปในคลิปนะคะ ตัวอย่างต้นไม้เป็น Astrophytum นะคะ Astrophytum asterias เนี่ย จริงๆเราสามารถ adapt ได้กับทุกสายพันธุ์เลย ยิมโนแมมอะไรก็ได้นะคะ สามารถทำตามวิธีนี้ได้หมดเลยนะคะ ขอบคุณที่ติดตาม PB cactus Channel นะคะ บ๊ายบายค่ะ